ทริปนี้วิถีคนชอบเที่ยวจะพาไปชมธรรมชาติที่ใครๆเขาบอกว่าวิวภูเขาสวยเหมือนยกสปันมาไว้ที่นี่ และที่นี่ก็คือ Camping Hill and Cafe เป็นลานกางเต็นท์ที่มีบ้านพักสองหลังและมีคาเฟ่อยู่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี จะมีความคล้ายสปันมากแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ เราออกเดินทางจากกรุงเทพถึงราชบุรีใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง รวมระยะทางแล้วประมาณ 208 กิโลเมตร
แคมปิ้งฮิลเลี้ยวซ้าย ขวา
ที่นี่จะแยกทางขึ้นกับทางลง เพราะทางจะค่อนข้างชัน รถกระบะรถเก๋งขึ้นได้ค่ะ แต่ถ้าฤดูฝน ถนนจะเป็นโคลนและลื่น ต้องโทรไปเช็คกับทางร้านก่อนนะคะ ว่าสามารถนำรถขึ้นได้หรือเปล่า ถึงแล้วเราก็จะเดินสำรวจพื้นที่ก่อนเลยค่ะ เพื่อเลือกจุดกางเต็นท์ ที่นี่เป็นภูเขาโล่ง มองเห็นวิว 360 องศา สวยมาก ตอนกลางวันแดดแรง แต่ก็ไม่ถึงกับร้อนมาก เพราะมีลมพัดตลอด สำหรับท่านที่ไม่ได้มาพักหรือมากางเต็นท์ก็สามารถมานั่งชมวิว จิบกาแฟ รับประทานอาหารที่คาเฟ่ได้นะคะ คาเฟ่เปิด 9 โมง ปิด 3 ทุ่ม ร้านขายของปิด 2 ทุ่มค่ะ สำหรับบ้านพักมีเพียง 2 ห้อง ราคาหลังละ 1,200 บาท เป็นห้องพัดลม ไม่อนุญาตให้ทำอาหารทุกชนิดนะคะ ห้องน้ำมี 6 ห้อง แบ่งชาย 3 หญิง 3 มีอ่างล้างจาน และจุดไว้ทิ้งขยะ ช่วงบ่ายจะได้ยินเสียงกระดิ่งของน้องแพะ เดินเรียงกันน่ารักมาก น่าจะเป็นน้องแพะของชาวบ้านในละแวกนี้ พอเราเดินสำรวจพื้นที่เสร็จ เราก็ได้จุดกางเต็นท์ที่เราชอบ ปะ ไปกางเต็นท์กันค่ะ ค่ากางเต็นท์คนละ 150 บาท ที่นี่ยังไม่มีไฟ ฟ้าให้ใช้นะคะ สัญญาณโทรศัพท์มีเฉพาะเครือข่าย AIS ถึงเวลาอาหารเย็นของชาวแคมปิ้งแล้ว ความสุขของการแคมปิ้งอีกหนึ่งอย่างก็คือ การได้ทำอาหาร ชมวิวสวยๆ กับบรรยากาศดีๆ
หิวแหละ
ผมว่าจะไม่ ขอกลับหน่อยได้
อากาศตอนกลางคืนเย็นสบายมากๆ นอนหลับสบายมากเลยค่ะ เช้าวันใหม่กับหมอกจางๆ อากาศที่เย็น สดชื่น อุณหภูมิ 22 องศา ไปชมบรรยากาศตอนเช้ากันเลยจ้า ถ้าร่างกายต้องการพักผ่อน แนะนำเลยค่ะ Camping Hill & Cafe อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ฮีลใจได้จริงๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราด้วยนะคะ ช่องทาง YouTube วิถีคนชอบเที่ยว Chanel ช่องทาง Facebook เพจวิถีคนชอบเที่ยว ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าจ้า บ๊ายบาย